เมื่อยเมื่อย แต่ถ้าจะเดินไปสู่ความสุขนี่นะจ๊ะ มันต้อง ลงไปนั่ง หลับตาเบาๆนี่ ผ่อนคลายสบาย เอาใจไว้ที่กลางกาย แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่จะคิดก็คิดเรื่องใสๆของใสๆสว่างๆแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ พอปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว หยุดนิ่ง เข้าถึงความสุขเลย เห็นไหมจ๊ะ Journey to Joy เนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้ เดินไปสู่ความสุขภายใน เดินในอริยบท Peace Position อริยบทแห่งสันติภาพ ต่อใจไปแตะไว้ที่กลางกายตรงนั้นแหละ เดี๋ยวความสว่างเกิดขึ้นโอ้ความสุขพลั่งพลู ถ้าเดินไปก็ต้องไปเจอหรอกนี่จะต้องเดินอย่างนี้ วันนี้หลวงพ่อได้พูดถึงในสงการบูชาข้าวพระในวันอาทิตย์ต้นเดือน พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้ พอมีความสำคัญมาก โลกรับจำแล้วก็รับทำ สำคัญจ้ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ยาก จะบังเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกาย วิชาธรรมกายจะมาเกิดขึ้นต่อเมื่อพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้มีมโนมติธาไปสู่ที่สุดแห่งธรรมบังเกิดขึ้น ลงมาจากที่พักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ และลงมาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์ แล้วก็ได้ ศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกายในการหยุด นิ่ง หยุดหยุดเลื่อยไปเลย จนกระทั่งรู้เห็นไปตามลำดับ แล้วก็สอนคนอื่นให้รู้เห็นได้ด้วย นี่เห็นพระธรรมกายในตัว แล้วก็พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ถอดขันธ์ห้าทั้งหลายหมด เหลือแต่กายธรรมอรหัตผลกับกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในอายตนะนิพพานแดนแห่งบรมสุข ข้อที่โลกสมาบัติเสวยวิมุตติสุขอยู่ภายในตรงนั้น หยุดนิ่งไปเรื่อยๆเลย ไปรู้ไปเห็นตรงนั้นนะแล้วก็รู้ทะลุเลยจากนั้นก็ไปอีก เลื่อยไปเลยจนกระทั่ง สามารถ ที่จะเข้าใจเรื่องราวของความจริงของชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้น กระทั่งรู้เลยว่าอ๋อ พญามารอยู่ฉากหลังของทุกสิ่ง เป็นผู้ผลิตความโลภความโกรธความหลงมาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ประกอบวิชาบังคับอากาศโลกขันธโลกสัตว์โลก สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลย ท่าน ก็ได้รวบรวมทีมหมู่คณะ ศึกษาค้นคว้า ที่จะสู้รบปรบมือกับพญามารนั่นแหละจ้า การบูชาข้าวพระจึงจะเกิดขึ้น เพราะว่าศิษย์ของท่าน นักเรียน ที่ศึกษาวิชาธรรมกาย ได้เข้าถึงธรรมกาย ได้เรียนรู้วิชาธรรมกาย แล้วก็ได้ค้นพบ หนทางที่จะเป็นทางมาแห่งบุญพิเศษ เฉพาะธาตุธรรมพิเศษที่มุ่งไปลือวัฏฏะ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม แล้วก็การบูชาข้าวพระก็เกิดขึ้น โดยการนำมาของหยาบ อาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆเหล่านี้ จากบ้านคนเล็กๆน้อยๆหรือ เรามาให้ทางวัดร่วมปัจจัยและให้ทางวัดจัดขึ้น แล้วเราก็มาพร้อมกัน นั่งสมาธิ ทำใจหยุดใจนิ่งให้เข้าถึงธรรมกาย เพราะทุกอย่างต้องอยู่ในกลางธรรมกาย และกราบพระรัตนมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านมีพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเป็นต้น ประกอบวิชาธรรมกายนั่นแหละ เอาไปถวายเป็นพุทธบูชา ในพระธรรมกายของพระเจ้าพระอรหันต์ บุญนั้นเป็นอจินไตยก็บังเกิดขึ้น อย่างมากมายมหาศาล มากกว่ามากทีเดียว ซึ่งจะเป็นบุญที่จะไปสู้รบปรบมือพญามารที่จะเอามาตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ที่เราได้ กระทำไว้ ในยามที่พญามารส่งอกุศลก็สิงจิตให้กระทำความผิดด้วยกายวาจาใจ แล้วมันก็เป็น วิบากกรรม ทำให้เรามีชีวิตอุปสรรคลำเค็ญ เอาบุญนี้ไปตัดรอน แล้วก็กรรมไหนกำลัง ตามไม่ทันเนี่ย ยามารส่งวิบากมาร มาเติมมาต่อเชื้อเข้าไปอีก เพื่อจะให้ กลับคืนมาให้ได้อีกคล้ายๆฟื้นคดีเนี่ย ฟื้นฟูคดีที่เขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจะเอากลับขึ้นมาใหม่นะไปตัดรอนก็เรียกว่าวิบากมาร จะเอาบุญพิเศษนี้ไปตัดรอน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญลูกต้องรับจำและรับทำพรุ่งนี้วันอาทิตย์ต้นเดือนแล้วคืนนี้เราจะไม่อยู่ดึกนะจ๊ะ เราจะรักษาใจใสๆเอาบุญใหญ่กัน ลูกเห็นว่ามีความสำคัญมากจึงรับจำและรับธรรมจึงตั้งใจมาบูชาข้าพระไม่เคยขาดเลย และเมื่อเวลามีบุญอะไรก็ตามที่หลวงพ่อบอกลูกก็จะทำทุกๆบุญจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ